กับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆคุณน้าคุณอาคุณลุงทุกทุกท่านนะครับ อ่ะกลับมาพบกับผมนะครับบอย พระรองนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองร้อยสี่สิบห้านะครับ อ่าบอย พระรองก็มี วัตถุมงคลนะครับมาให้ทุกๆท่านได้รับชมอีกเหมือนเดิม อ่านี่เลยนะช่องทางการติดต่อหลักของบอย พระรองนะครับพี่ๆ อี พี นี้จะเป็นชุดพระปิดตานะพี่ๆพระปิดตาหลวงหลวงพ่อพัดบุญญกาโมนะครับ บอย พระรอง ซื้อมานี้น่าจะประมาณห้าสิบ ห้าสิบกว่าองค์นะห้าสิบองค์ เอ่อห้าสิบประมาณห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสององค์นี่แหละเพราะว่ามันมีอย่างอื่นมาด้วย สององค์ อ่าตอนนี้นะครับเหลืออยู่ประมาณแค่แค่นี้นะครับไม่ถึงยี่สิบองค์นะพี่ๆอ่าโดนตัดหลังไมค์ไปด้วยแล้วก็ แบ่งน้องๆที่ทำงานไปด้วยนะครับ เพราะว่าได้มาเยอะหลายรุ่นเลยพี่ๆแต่ว่าไม่ให้ไปหมดนะผมเดี๋ยวไม่มีเหลือมาแบ่ง ในช่องนะครับอ่าแต่ก็ยังพอเหลือนะ อ่าเดี๋ยวมาไล่ให้ชม คุณน้าคุณอา คุณลุงที่ ที่เห็นคลิปช้านะครับบอย พระรองอยากจะมา แนะนำหน่อยหนึ่งนะพี่ๆอันนี้ใช่ไหมจะเป็นหน้าช่องของของผมนะครับของบอย พระรองพี่ๆกดติดตาม ได้เห็นอะไรไหมครับนี่เห็นรูประฆังเห็นรูปกระดิ่งไหม อ่าถ้าเราอยากเห็นคลิปไวๆนะครับเห็นคลิปก่อนเพื่อนเราก็กด นี่มันก็จะขึ้นมา นี่แจ้งเตือนทั้งหมดสีดำๆเนี่ยเราก็กดไปเลยนะพี่ๆ ปึ๊บ อ่าเราก็จะมันก็จะขึ้นนี่คุณได้รับการแจ้งเตือนทั้งหมด เวลาบอย พระรองลงคลิปหรือโพสต์อะไรไปเราก็จะเห็นเป็นคนแรกๆนะครับ อ่าเผื่อมีอันไหนถูกใจบางท่านไม่ทันเลยนะพี่ๆผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ บางท่านนี่นุ่น สามสี่ ชั่วโมงไปแล้วถึงเห็นนะครับมันก็ไม่ทันแล้วนะครับ อันที่สวยๆก็เขา ก็ไม่ทันนะพูดง่ายๆ มันก็เลยได้อันไม่ถูกใจก็เลยว่า บางคนโทรมาถามว่าทำไมไม่ทันสักที บางคนถึงกับเลิกไปเลยก็มี <laughs> เลิกติดตามบอย พระรองไปก็มี ก็ต้องกราบขออภัยในความไม่สะดวกตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นก่อนได้ก่อนเป็นปกติของทุกช่องพี่ๆไลฟ์สดหรืออะไรเหมือนเดิมเรากดเช่าเข้าไปเนี่ยกดคอมเมนต์ซื้อเข้าไปเนี่ย บางทีคอมเมนต์เราอยู่อันที่สองเนี่ยไม่ทันเขาแล้วก็เหมือนเดิมพี่ๆเราก็ไม่ได้มันเหมือนกันนะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่าของบอย พระรองก็ยิ่งเป็นพระที่ไม่แพงด้วยหาเช่าได้ทั่วไปพูดตามตรงนะครับ อ่ะก็รอกันไปเรื่อยๆรักใครชอบพอกันก็ดูกันไปเรื่อยๆนะพี่ๆอ่ะมา เอารุ่นไหนก่อนดีนี่นี่ได้สายพายมา เนี่ยพี่ๆเชื่อไหมผมได้มาสิบห้าองค์ รุ่นเนี้ย ได้มาสิบห้าองค์ตอนนี้เหลืออยู่แค่สามองค์พี่ๆสายพาย ถ้าเป็นสมเด็จนะคุยกันไม่รู้เรื่องเลยราคานี้นะครับ บอย พระรองมีมาสามองค์นะ เอ้ยไม่ใช่มีมาสามองค์เหลืออยู่สามองค์พี่ๆไม่เหลือมาแบ่งไม่ได้นะครับอยากมาแบ่งเหมือนกันเพราะว่ามันราคาไม่สูง พี่ๆนี่อันนี้หมายเลขสองหนึ่งสามครับเป็นเนื้อออกโซนเหลืองๆนะเหลืองฟักทอง หลวงพ่อพัดปุญญากาโมอันนี้น่าจะเป็นปีหกสี่นะครับนี่ปีหกสี่นะ ซีนเดิมด้วยพี่ๆนี่ซีนเดิม อ่าอันนี้เป็นเนื้อเหลืองฟักทองนะ ชุดพายบอยพระรองเอาองค์ละห้าสิบบาทนะพี่ๆอ่าองค์ละห้าสิบบาทนะครับ เนี่ยมีอยู่แค่สามองค์เท่านั้นนะอันนี้เนื้อเหลืองฟักทอง อ่ารายการที่สิบนี่ ต่อไปอันนี้เป็นเนื้ออะไรมีมาสามองค์นะพี่ๆชอบปิดได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อออก ขาวๆนะครับมี มวลสารจีวรนะครับฝังตะกรุด หนึ่งดอก อ่านี่นะ อันนี้หมายเลขหกสิบเจ็ดพี่ๆนี่หลังจะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับ อ่านี่องค์ที่สองนะอันนี้ก็ห้าสิบบาทนะพี่ๆองค์สุดท้ายนะมีแค่สามองค์ ชอบค่อยเอาไปนะพี่ๆถูกใจถูกราคาค่อยเอาไปซีนเดิมทุกองค์เลยรุ่นนี้นะครับ นี่อันนี้จะเป็นเนื้อออก สบู่นะครับสบู่เลือดทา ทาผิวข้างหน้านะมันน่าเป็นผิวออกเหมือนทองแดงนะวะประมาณนี้ อ่ามีรูปกุมาร นอนอยู่ข้างล่างอันนี้หมายเลขสี่สิบสองอ่าเลขสองหลัก นี่มวลสารล้นๆเลยข้างหลัง อ่านี่องค์ละห้าสิบ ใครชอบก็จัดไปนะสายพายเขาเรียกว่าสายพายถ้าเป็นสมเด็จนี่แพงแพงเลยสายพาย ต่อไปอันนี้เป็นรุ่น มหาลาภจัมโบ้นะครับปิดตามหาลาภจัมโบ้รุ่นร่ำรวยเงินทองอ่านี่ชื่อรุ่นดีนะมีแค่สององค์พี่ๆอ่านี้จะเป็นพิมพ์จัมโบ้หน่อย จัมโบ้ขึ้นมาหน่อย นี่ เดี๋ยวนะให้ดูขนาดฝ่ามือ นี่นะประมาณนี้นะฝ่ามือเทียบกับฝ่ามือนะครับ อ่าบางท่านชอบจัมโบ้นะครับบางท่านชอบองค์เล็กๆนะครับ นี่ความชอบของเราไม่เหมือนกัน แต่แต่ผมสังเกตได้นะส่วนมากจะชอบโซนแบบ เข้มๆ พวกเทาๆดำๆอย่างเงี้ยเป็นเนื้อใบลานออกเป็นเทาๆใบลานเนื้อดำอย่างเงี้ยชอบผงธูป ส่วนมาก หลายๆท่านชอบแบบนั้นครับ นี่อันนี้วัดห้วยด้วนนะครับชัดเจนพี่อันนี้หมายเลขสองสองแปด ร่ำรวยเงินทองซีนเดิมนี่ซีนยังใหม่ๆเลยพี่ๆเนี่ยซีนยังใหม่ๆเลย โอ้สวยนะเป็นจัมโบ้นะครับเป็นพิมพ์จัมโบ้ อ่านี่ออกเป็นดำๆนะ หมายเลขสองสองแปด อันนี้สี่สิบบาทนะมีอยู่สององค์ อ่าอันนี้ออกเป็นขาวๆทา ทาหน้ามานะครับ นี่ ปัด ปัดทองแดงมา เป็นออกเป็นสีทองแดงนะ อ่า นี่สวยสมบูรณ์พี่ๆมีอยู่แค่สององค์นะ รายการที่ สี่จุดสามเก้า นะ หมายเลข หนึ่งเจ็ดศูนย์ นี่มวลสารล้นๆเลย อันนี้ สี่สิบ บาทนะ มีแค่สององค์ รับองค์ไหน แคปหน้าจอส่งมาได้ ส่งมาทางไลน์ได้หรือว่าโทร โทรก็ได้นะพี่ๆ อ่า แล้วก็รุ่นนี้ รุ่นนี้ผมชอบนะ รุ่นนี้บอยพระรองเก็บไว้องค์หนึ่ง นี่ชอบ ดูทูโทน นี่ข้างหลังเป็นรูปเหมือนหลวงปู่นะครับ หมายเลข สองห้าเจ็ด รวยรวยรวย อันนี้ปีหกสี่ไหม ใช่ ส่วนมากเป็นปีหกสี่หมดเลยนะพี่พี่ อุ้ยขอได้ไหมองค์นี้ ยิ่งดูยิ่งสวยนะครับ นี่ ใครเอานะ เอาห้าสิบบาทแล้วกัน นี่ไม่มีไม่เป็นไรนะ ห้าสิบบาทแล้วกันพี่พี่ ใจอยากได้มากเลยเนี่ย ผมไม่ได้ดูแบบยังไงล่ะ เราก็ดูผ่านๆนะ อันนี้เป็นลายเสือ ไอ้ลายทับพัง นี่ภาพมันเยอะ ดูผ่านๆนะนี่ว่าสวยนะ นี่ข้างหลังเป็นรูปหลวงปู่นะ อันนี้หมายเลขสามแปดหนึ่งพี่พี่ อ่า นี่สวยๆเลย จมูกโด่งๆเลยเห็นไหมพี่ๆนี่ สวย รุ่นนี้สวย นี่ชอบค่อยเอาไปนะ ถ้าไม่เอาไปบอยพอลองเก็บนะ <laughs> ไม่แพงพี่ๆห้าสิบบาทถือว่าเช่าได้ บางทีไปเดินซื้อเดินเองซื้อไม่ได้เลย ยี่สิบบาทได้รุ่นอะไรก็ไม่รู้ รุ่นแบบไม่ใช่รุ่นอะไรก็ไม่รู้ดิ แบบสภาพแบบกล่องเยินๆ ผิวก่อนๆแตกๆหมดแล้ว เพราะผ่านการคุยการเขี่ยมาบางทีพระกองนะพี่ๆ มันไม่ได้สภาพตามที่เรานี่นะ อ่า แล้วก็ใครชอบอันนี้หน่อยมาเป็นจัมโบ้สอง ปลดหนี้จัมโบ้สอง มีอยู่สององค์พี่ๆ นี่จัมโบ้สอง ได้มาน้อย นี่หลังยันตี อันนี้หมายเลขหนึ่งสี่สอง อ่า หนึ่งสี่สอง ทาทอง สวยๆเลย จัมโบ้สอง อันนี้ผมไม่มีเก็บนะ เพราะว่ามันได้มาน้อย ผมเอามาแบ่งหมดนะ พี่ๆก็ดูพิจารณากันเอาแล้วกันนะ นี่ไม่มีเก็บเลย แบ่งให้พี่ๆหมดเลย เอาห้าสิบบาทเหมือนกันนะ เอาห้าสิบบาทเหมือนกัน แล้วก็องค์ต่อไป อ่า อันนี้จะเป็นปัดออกเป็น เป็นพิงโกนะ ออกเป็นเหมือนนาค นี่ อันนี้หมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดสาม แล้วก็มีโค้ดซาลา อ่า อันนี้ออกเนื้อออกเป็นน้ำตาลนะพี่ๆ เมื่อกี้ออกแดงๆ อันนี้ออกน้ำตาลนะ อ่า นี่มีอยู่แค่สององค์เท่านี้เลยพี่ๆ ใครเอาเอาองค์ละห้าสิบ พี่ อ่าองค์ละห้าสิบ ต่อไปเป็นพิมพ์เงินล้านนะครับนี่พิมพ์นี้ก็ได้มา เอ้ยมีแค่สององค์เองอ่ะพี่พี่ อ๋อมันมีองค์นี้ผมรู้ว่าได้มาสามอ๋อ เก็บไว้องค์หนึ่ง <laughs> ก็ยังว่าอยู่ได้มาสามองค์มันมีเป็นรุ่นนี้อยู่ข้างล่างอีกรุ่นหนึ่งดูดูองค์นี้ก่อนอ่าอันนี้เป็นตะกรุด สามกษัตริย์พี่พี่ ไอ้ สามรวยเมื่อกี้นะที่เป็นหลังหลวงปู่นะครับนี่ โหรุ่นนี้ผมชอบมากเลยนะทำไมสวยอย่างนี้วะเนี่ย นี่สวยคลาสสิกมากเลยกับราคาห้าสิบบาทพี่พี่ เนี่ยพระใหม่ๆอย่างเงี้ย อ่ะลองพิจารณาดูกันนะพี่ๆบอยพระรองก็พูดตามความจริงครับ ชอบก็ชอบนะชอบก็คือว่าชอบสวยๆเส้นคมๆเลย แกะพิมพ์ได้ดีนะ ล่ำๆด้วย อ่ะห้าสิบบาทพิมพ์สามรวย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  อ่ามาดูพิมพ์เงินล้าน อันนี้ก็ปีหกสี่เหมือนกัน อ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าบอกนะ อ่ายังโอเค <laughs> หลุดไหมเนี่ย เรียบร้อยโอ้โหเซ็งมากเลย เป็นมวลสารนะ เดี๋ยวต้องลงกล้องดูก่อนมีเสียหายเพิ่มเติมไหม เนี่ยพี่ๆอย่างที่เขาบอกขนาดเซียนใหญ่ยังจับสมเด็จหลุดแตกคามือมาแล้วเลยพี่ๆนับภาษาอะไรกับเรา <laughs> น่าจะหลุดออกจากตรงนี้โอ้เสียดายจัง ก่อนไหมเนี่ยอ๋อไม่เป็นไรพี่ๆเป็นคราบไปเฉย อ่ะ นี่โอเคยังสวยโอ้โห ตกใจหมด ไม่แพงแต่ว่าก็ไม่อยากให้มันบินอ่ะพี่ๆอ่าไม่แพงก็ไม่อยากให้บินให้แตกหรอกพระอยากให้สมบูรณ์โอ้นี่ลำๆเลยเงินล้านพี่พี่ พิมพ์เงินล้านบอยพระรองมีแค่สององค์ แบ่งสององค์นะผมเก็บองค์หนึ่ง อันนี้ออกเป็นเนื้อขาวๆเงินล้านข้างล่างมวลสารล้นๆเลย อ่าเอาองค์ละห้าสิบบาทแล้วกันอันนี้เป็นเนื้อเทา เนื้อเทาฟูๆมวลสารล้นๆเหมือนกัน ปีหกสี่นะ นี่พี่ๆดูเนื้อดูแร่ดูมวลสารนะครับที่เขาใส่ลงไปนะ นี่ เนื้อแบบนี้มันคลาสสิกคนชอบเยอะเนื้อโซนนี้พี่ๆโซนออกเทาๆนี่ ข้างหลังเป็นยันตีนะหมายเลขแปดเจ็ดสาม อ่ะนี่องค์ละห้าสิบบาท มีอยู่สององค์เท่านั้น อ่ามีพิมพ์มีพิมพ์นี้พิมพ์เดียวนะที่ผมเปิดสี่สิบบาทเพราะน้องมันตีมาตีมาไม่สูง อ่า แต่ก็สวยนะ อ่านี่ปิดตาเจริญทรัพย์ร้อยปีปีหกสี่เหมือนกันพี่พี่แหมนี่ อันนี้จะเป็นเนื้อผงธูปนะออกเป็นเทาๆผงธูป ข้างหลังเป็นรูปเหมือนหลวงปู่นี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 ่ภูมิใจนำเสนอเลย ข้างหลังเป็นรูปเหมือนนะครับเจริญทรัพย์ร้อยปีฝัง แร่ฝังพลอย น่าจะเป็นพลอยหรือเป็นแร่ นี่นะครับตามนี้นะพี่พี่ อ่านี่จมูกสวยๆเดิมๆพระใหม่ๆเลยนะพี่ๆ ไม่ได้ผ่านสนามนะครับพระเก็บนะครับ อ่านี่เป็นเนื้อเทาๆผงธูปข้างหลังเป็นรูปเหมือน มีอยู่สององค์ อ่าอันนี้ออกเป็นเนื้อขาวเลย ฝังตะกรุด อ๋อนี่มีข้างล่างนะ มีเลขข้างล่าง เดี๋ยวส่องเลขให้พี่ๆดูก่อนเผื่อ บางคนก็ถูกเฉลกเอ้ยเฉลก เฉลกกับเลข สองเจ็ดพี่ๆสองเจ็ด เลขสองตัว จะไปเฉลกซะแล้ววะพ่อรองอันนี้มีตะกรุด อ่ามีตะกรุด ไหนโอ้โหอันนี้แร่ล้นๆเลย หมายเลขสอง สองหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งเจ็ดหรือสองหกเจ็ด สองหกเจ็ดพี่พี่อ่า อ่าเอาองค์ละห้าสิบเหมือนกัน นี่เอาองค์ละห้าสิบเหมือนกัน ต่อไปเป็น รายการสุดท้ายแล้ว อันนี้หลุดมาจากกล่องไหนเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน น่าจะจัมโบ้อ่ะน่าจะเงินล้าน อ่ะหลุดมาจากเงินล้าน พี่ๆชอบค่อยเอาไปนะพี่ๆถูกใจถูกราคาค่อยเอาไปนะครับ อ่าบางท่านนี่ราคาไม่เกี่ยงก็มีนะแต่แต่ขอแค่ถูกใจ <laughs> มีแต่บอยพระรองแหละหาให้ไม่ได้นะครับ ราคาไม่เกี่ยงขอแค่ถูกใจ <laughs> ผมผมก็ยังหาให้ไม่ได้เลยนะบางเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเวลาเดินสนามพี่ๆลูกชายเปิดเรียนใหม่ มันก็เลยยัง ยังทิ้งไม่ได้พี่ๆยังนั่นไปได้ต้องไปส่งไปรับทุกวันก็เลย เออผมต้องไปส่งทุกวันแม่เขาไปรับ อ่าเพราะว่าเช้าผมจะไปขึ้นงานไว้แล้วก็กลับมา กลับมาห้องแล้วก็เอาลูกไปโรงเรียนอาบน้ำแต่งตัวให้ลูกไปโรงเรียน ตอนบ่ายแม่ตอนเลิกเรียนแม่ก็ไปรับเพราะว่าแม่เขาเลิกงานบ่ายสองทุกวัน ผมจะเป็นหน้าที่ส่งตอนเช้าอันนี้เป็นจัมโบ้หนึ่งพี่ๆ นี่ได้มาห้าองค์น้องมันแบ่งให้ห้าองค์ปิดไปแล้วสาม โดนหลังไม้ไปสามนะครับ โดนหลังบ้านไปสามเขาจะเอาหมดแหละ มันมีคนจะเอาหมดอยู่ผมไม่ไม่ได้แบ่งนะครับ มาแบ่งหน้าหน้านี้ก่อน มาให้พี่ๆก่อนนะครับอันนี้หมายเลขห้าสิบห้านะครับ อ่าดูไม่ผิดนะ ให้ตายเทโลบิน <laughs> ต่อหน้าหลวงปู่เลยพี่ๆนี่ผมไม่ได้ดูเลขนะนี่เพิ่งมาเห็นพร้อมกันนะครับ เนี่ยของแบบนี้ไม่เอามาล้อเล่นแน่นอนพี่ๆ <laughs> เนี่ยผมเพิ่งเห็นจริงๆหมายเลขห้าสิบห้า เป็นเนื้อออกเขียวๆนะ จัมโบ้หนึ่งนะพี่ๆ อืมเอาเท่าไหร่ดีเนี่ย ขอหกสิบบาทได้ไหมพี่ๆไม่เอาดีกว่าเอาห้าสิบนั่นแหละ อืมตั้งใจจะแบ่งห้าสิบบาท <laughs> อย่าเลย อย่าเลยบอยพระรองเอาแค่นี้พอห้าสิบบาทพอตั้งใจไว้แล้ว พี่ๆเชื่อไหมน้องมันตีผมมาห้าสิบบาทแหละ ไม่ได้กำไรนะ แต่ว่าอยากแบ่งราคานี้ อ่ะ เพราะว่า รายการอื่นก็พอมีกำไรอยู่นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยห้าสิบบาทผมว่าโอ้โหจะไปหาที่ไหนพี่ๆโอ้โหมือเด้งจัง อันนี้ผมไม่มีเก็บเลยนะเพราะว่าผมได้มาแค่ห้า ได้มาแค่ห้าแล้วแบ่งไปแล้วสามแล้วเหลือสองสององค์ อันนี้หมายเลขหกศูนย์สอง โอ้โห หูหูยังคมอ่ะ อืม ผมว่าผมกลับไปผมจะได้ซื้อราคานี้หรือเปล่าหลวงพ่อกระแสกำลังดี เราไม่รู้ว่าน้องมันเหลืออยู่อยู่หรือเปล่านะจัมโบ้หนึ่งนะพี่ๆอ่ะ สำหรับพี่ๆเอาห้าสิบบาท อ่าใครชอบรุ่นไหนนะใครชอบพิมพ์ไหนก็ ปิดมาได้พี่ๆมีจัมโบ้หนึ่งจัมโบ้สองสามรวย สายพายสายพายก็ขายดีนะสิบห้าองค์เหลือสามองค์พี่ๆไม่ธรรมดานะครับ สายพายนี่คนเล่นเยอะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะพี่ๆสำหรับ อี พี นี้บอยพระรองก็ไล่ครบแล้วก็บอกวิธี การติดตามที่เราจะได้เห็นคลิปก่อนๆนะครับ อ่าเราจะได้ดูก่อนชอบแล้วค่อยเอาไม่ชอบก็ผ่าน ไปก่อนพี่ๆ โอเคก็ประมาณนี้นะครับกราบขอบพระคุณ คุณน้าคุณอาคุณลุงคุณพี่ทุกทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ลูกค้าใหม่นะครับพี่ๆคุณน้าที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็น่ารักทุกคนเลยนะครับเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นลูกค้าที่ดีนะครับ อ่าส่วนมากเป็นลูกค้าที่ดีนะครับ เข้ามาก็เช่าแล้วก็รับของ อ่า ก็รับของไม่ไม่มี ไม่มีปิดเล่น ส่วนมากปิดเล่นก็จะมีนานๆเข้ามาที แต่มัน ช่วงนี้มันเข้ามาหลายหลายคนเฉยๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แบบลองยินดียินดีจะส่งปลายทางให้เหมือนเดิม อ่าโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อี พี นี้ก็ ขอตัวไปแล้ว ขอตัวลาไปแล้ว ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ